ธุรกิจของ CIVILI นะครับแผนธุรกิจ CIVILI เนี่ยมี 5 ข้อนะครับทั้ง 5 ข้อนี้รวมกันเนี่ยเท่ากับ 25% ตามที่เราแบ่งสัดส่วนเอาไว้นะครับโดยแผนธุรกิจของ CIVILI แต่ละข้อถูกออกแบบมาโดยวัตถุประสงค์ต่างๆกัน ข้อแรกเนี่ยเรามีค่าแนะนำให้ 10% นะครับค่าแนะนำ 10% เนี่ยแผนข้อนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับโดยถ้าเราเป็นสมาชิก CIVILI เราเห็นว่าระบบดีมีสินค้าหลากหลาย สามารถทำเป็นธุรกิจสร้างรายได้ได้ เราไปชวนเพื่อนของเรานะครับสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อ voucher แล้วก็ซื้อสินค้าในระบบนะครับเพื่อนของเราซื้อสินค้าเท่าไหร่ซื้อ voucher เท่าไหร่ เราได้รับ 10% แต่ไม่ใช่ได้แค่บิลเดียวนะครับได้ทุกบิลทุกครั้งตลอดชีวิตที่เขาซื้อเลยสุดยอดใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าเราออกแบบระบบนี้มาเพื่อให้เกิดการแตกตัวนะครับ เป็น Active Income คือเราชวนเราแนะนำเราอธิบายเราได้รับรางวัลนั้นนะครับ 10% ของยอดซื้อ voucher ของเขาเราเป็นคนได้ ลองนึกดูนะครับ ถ้าเพื่อนของเราซื้อ voucher มีการจับจ่ายใช้สอยในระบบเดือนละ 10,000 บาท เราได้เดือนละพัน ถ้ามีอย่างนี้100คนพันคนนะครับ รายได้เราขนาดไหน หลักแสนหลักล้านเป็นไปได้แน่นอน ฉะนั้นนี่คือข้อที่1นะครับ ค่าแนะนำ 10% ข้อนี้เนี่ยเป็น Active Income คือทำเยอะได้เยอะนะครับ แต่ใน CIVILI บอกแล้วว่าเราไม่ได้มีแค่ Active Income เรามี Passive Income ด้วย ฉะนั้นเราจะมีแผนข้อที่ 2 เรียกว่าทีมโบนัส 10% นะครับ แผนข้อนี้10ทีมโบนัส 10% เนี่ยเราจะระบบเนี่ยทุกๆคนที่เข้ามาสมัครสมาชิกในระบบเนี่ยระบบจะเอามาเชื่อมต่อเป็นโครงสร้างแบบผังองค์กร 1 ต่อติดตัวได้ 5 คนนะครับ1คนจะติดตัวได้ 5 คน ถ้าแนะนำมากกว่า 5 คนนะครับ ระบบจะอัตโนมัติวางไปไว้คนข้างล่างโดยอัตโนมัตินะครับ การที่เราทำอย่างนี้เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือกันนะครับ เกิดการช่วยเหลือกันโดยค่าแนะนำยังคงเป็นของเราอยู่นะครับ แต่ว่าเราได้ช่วยทีมงานและช่วยคนอื่นๆ ให้เกิดรายได้ในข้อที่ 2 โดยระบบจะจ่ายคอมมิชชั่นนะครับ ชั้นละ 1% ลึกลงไปอย่างนี้ครับ 10 ชั้นรวมเป็น 10% ท่านรู้ไหมครับว่า ชั้นละ 1% โดย 1 แตก 5 แล้วลึกลงไป 10 ชั้นเป็นจำนวนคนเท่าไหร่นะครับคำตอบง่ายๆก็คือว่า5คูณ5คูณ5คูณ5ทั้งหมดคือ 5 ยกกำลัง10 รวมกันเป็น12 ล้านคน ถ้าระบบกำลังเปิดโอกาสให้ท่านรับรายได้จากรายจ่ายของคน 12 ล้านคนโหดูแล้วสุดยอดเลยนะครับ 12 ล้านคนอาจจะดูแล้วงงๆคิดไม่ทันนะครับ ลองยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านมีองค์กรประมาณ 5,000 คน แล้วองค์กรทั้ง 5,000 คนนี้แต่ละคนมีการใช้จ่าย มีการซื้อสินค้าผ่าน CIVILIMALL นะครับประมาณเดือนละ 2,000 บาทต่อคน ท่านจะมีรายได้จากรายได้ข้อนี้ข้อเดียวนะครับประมาณเดือนละแสน สุดยอดนะครับ รายได้ข้อนี้เป็น passive นะครับ เนื่องจากว่าการซื้อของเขาเป็นอิสระนะครับ ทุกคนซื้อทุกคนขายทุกคนเราก็รับรายได้นะครับ บริษัทก็จะแบ่งว่าแล้วก็โอนขึ้นมาที่เราเลย ข้อนี้เป็น passive income นะครับ ทีมโบนัส 10% นี่คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะครับบริษัทเรามี top up ให้ 1% ข้อนี้ออกแบบมาเพื่อให้อำนาจการซื้อของนักช็อปมีมากขึ้นนะครับที่ศิวิไลหลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องมาช้อปปิ้งที่ศิวิไลเพราะว่าที่ศิวิไลเงินของท่านมีค่ามากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อ voucher 10,000 บาทนะครับท่านจะได้ voucher ไป 10,000 กับ 100 บาทนะครับรู้ไหมครับว่าเวลาท่านเอาเงิน 10,000 บาทไปฝากธนาคารนะครับทิ้งไว้ 1 ปีเนี่ยท่านถึงจะได้เงินดอกเบี้ยแค่ 25 บาทนะครับแต่ถ้า 10,000 บาทของท่านมาซื้อ voucher ที่ศิวิไลนะครับท่านได้ทันทีเลย 100 บาท 4 เท่าของดอกเบี้ยธนาคาร แล้วมั่นใจได้เลยนะครับว่าเงินหมื่นของท่านเนี่ยซื้อของใน CIVILIMALL เนี่ยหมดภายใน 2-3 เดือนแน่นอน เพราะว่าเรามีสินค้าหลากหลายมากมาย เป็นสินค้าจำเป็นในชีวิตให้ท่านเลือกซื้อ เงินของท่านมีค่ามากขึ้นที่ CIVILIMALL นะครับเรามี top up ให้ 1% นะครับและข้อที่ 4 เรามีแผนก็คือ All Sale 3% นะครับข้อนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เกิด loyalty ในระบบนะครับทุกๆคนจะรักบริษัททุกคนจะช่วยกันทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่า ระบบบริษัทจะเอายอดขายทั้งบริษัททั่วโลกเลยนะครับเอามารวมกันแล้วแบ่งเป็นกองทุน 5 กองทุนนะครับกองทุนแรก 1% แล้วก็ 0.5% อีก 4 กอง เอามาให้กับคนที่ขึ้นตำแหน่ง 5 ตำแหน่งนี้ก็คือ 1 star จนถึง 5 star นะครับเอามาแชร์กันสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งนะครับการขึ้นตำแหน่งขึ้นยังไงเดี๋ยวสไลด์ถัดไปผมอธิบายให้ฟัง แต่ว่าแผนข้อนี้เนี่ยทุกๆคนจะรักบริษัท ทุกคนอยากจะให้บริษัทเติบโต เพราะว่าบริษัทเติบโตเขาก็ได้รายได้มากขึ้น เป็นเหมือนกับเงินเดือนเลยนะครับเป็นเหมือนกับ partner เป็นหุ้นส่วนกันเลยนะครับทุกคนก็จะมาเป็นหุ้นส่วนด้วยกันในระบบของ CIVILIMALL นะครับและข้อที่ 5สำคัญมาก เรามีค่าแนะนำผู้ประกอบการ 1% ข้อนี้นะครับเป็นแผนที่สุดยอดมาก เนื่องจากว่าเราออกแบบมาว่าถ้าท่านชวนสินค้าเข้ามาขายใน CIVILIMALL สินค้านั้นขายได้เท่าไหร่นะครับคนชวนได้ส่วนแบ่ง 1% นะครับ 1% นี้นะครับไม่ต้องไปขอเขานะครับบริษัทจัดไว้ให้ท่านเป็นเหมือนกับหุ้นส่วนกับสินค้านั้นเลย แต่ว่าไม่ต้องไปขอเขาลับหลังนะครับ บริษัทเตรียมไว้ให้โอนให้ต่างหากเลยนะครับพอแผนข้อนี้เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยเกิดการชวนสินค้าเข้ามาขายอย่างมากมาย ปัจจุบันนี้เรามีสินค้าที่ต้อง approve ขึ้นในระบบต่อวันต่อวันเลย ตอนนี้มีสินค้ามากกว่าพันรายการและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในแต่ละวัน นอกจากเกิดการชวนสินค้าเข้ามาขายแล้วเนี่ยยังเกิดการเชียร์ด้วยนะครับ เกิดทั้งคนเชียร์และก็เกิดทั้งคนชวน สินค้าก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้เราทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ecosystem ก็คือผู้ซื้อและผู้ขายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซื้อขายวนเวียนกันอยู่ในระบบเดียวกัน แล้วที่สำคัญนะครับที่ศิวิไลนะครับ เราไม่ต้องรักษายอดนะครับ โดยถ้าเรามีรายได้จาก 5 ข้อนี้นะครับ บริษัทจะหักเอาไว้ 20% นะครับ จะหักเอาไว้ 20% แต่ไม่เกิน 2,000 บาทต่อเดือน เพื่อเอามาซื้อ voucher นะครับให้ท่านไปซื้อของ แล้ว voucher ที่เราหักเอาไว้เนี่ยจ่ายค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เท่ากับว่าบริษัทจ่ายท่านเนี่ย 100% เต็มนะครับ แต่ว่าจ่ายเป็น voucher นะครับ 20% และจ่ายเป็นเงินสดอีก 80% เราทำอย่างนี้เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยซื้อของในระบบ ท่านมั่นใจได้เลยว่าถ้าท่านเป็นผู้นำถ้าท่านมีรายได้จากศิวิไลถ้าท่านมีองค์กรในศิวิไลนะครับ องค์กรของท่านจะมีการซื้อของซื้อ voucher ซื้อของขายของอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิดสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าจะมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ร้านค้าก็ดีใจเนื่องจากว่าพอทุกคนซื้อ voucher ร้านค้าก็ได้ขายของจริงไหมครับเพราะ voucher เปลี่ยนเป็นสินค้าได้อย่างเดียว มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า Ecosystem ก็คือผู้ซื้อและผู้ขายช่วยกันในระบบเดียวกันนะครับ ทุกคนช่วยกันซื้อช่วยกันขาย วนเวียนอยู่ในระบบเดียวกัน เกิดเป็นระบบที่ทุกคนมีความสุขนะครับ